สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ป้ายรถเมล์ รถเมล์มาแล้วสายเจ็ดสิบ ใช่ใช่ไปไป โอเค
สนามหลวงค่ะ
เออ เราจะไปลงที่สนามหลวงปลายทางรถเมล์พอดี ในรถเมล์ปรับอากาศนี่จะมีป้ายบอกทางบอกแต่ละป้ายด้วยว่าป้ายหน้าจะเป็นป้ายอะไร ระหว่างนั่งรถเมล์เราก็ดูวิวข้างทางอันมัวหมองไปก่อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะขับนั่งผ่าน อันนี้คือพระที่นั่งอนันตะ ใช่ นี่ครับเอ่อเป็นบริเวณพระที่นั่งอนันตสมาคม เราดูวิวบนรถเมล์แบบนี้ไปก่อนนะครับ ค่อนข้างจะมัวนิดนึง ไม่ใช่ว่าฝนจะตกนะครับ เป็นเพราะรถเมล์ เหมือนแบบ นี่ นี่ครับพระที่นั่งอนันต์เราเลี้ยวซ้ายผ่านมาแล้ว สวยงามยิ่งใหญ่ อลังการ
ร้านพระบรมรูปทรง
พระบรมรูปทรงม้าจะเป็นลานกว้าง ตัวนี้เพิ่งสร้างมาใหม่ๆเลย ตัวนี้จะเป็นกองทัพบก กองทัพบกนะครับ ตึกอาคารกองทัพบก ถัดจากกองทัพบกมาก็จะเป็นโรงเรียนแผนที่กรมทหาร ตึกนี้จะเป็นตึกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ กระทรวงหลักๆใหญ่ๆ ส่วนใหญ่จะอยู่แถวๆนี้กันหมด จะมีกระทรวงเกษตร กระทรวงกลาโหม กลาโหมจะอยู่ฝั่งตรงข้าม อันนี้จะเป็นสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแยกผ่านฟ้าลีลาศนะครับผม อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ใกล้จะถึงแล้วครับ สนามหลวง ป้ายถัดไป เตรียมตัวลง ถึงป้ายสุดท้ายของเส้นทางรถเมล์แล้วครับ
ตรงข้ามธรรมศาสตร์
สนามหลวง โอเคถึงแล้ว ป้ายสุดท้าย
โรงละครแห่งชาติ
สวัสดีอีกครั้งอย่างเป็นทางการเย่ นะครับ ท็อปพาอัดจะพาทุกคนมาเที่ยวในใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับย่านพระนครเป็น one day trip in Bangkok ไม่ใช่ Bangkok สิ ต้องเปลี่ยนละต้องเป็น in กรุงเทพมหานคร รถเมล์มาจอดเราทิ้งไว้ที่ป้ายสุดท้ายนะครับ สนามหลวงก็คือหน้าโรงละครแห่งชาติ เราเดินมาเราก็จะมาเจอ
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
สถาน
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครนะครับ
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ช่วยกับการอนุรักษ์มรดกไทย
ช่วงนี้เข้าชมฟรีนะครับ ใบใหญ่ยังไงก็คือใบแบบนี้นี่
แบบนี้ไม่ต้อง
แบบนี้ไม่ต้องนี่ต้องฝากไว้ก่อนนะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วนะครับ ตอนนี้เราหิว ไม่ <laughs> ไหวแล้วหิว ตอนนี้เรามาเจอ ร้านอาหารร้านท้ายวังนะครับ เดินมาจากข้างในนี่แหละ จะอยู่ทางด้านหลังนะครับอ่ะเราไปกินข้าวกันดีกว่า ท้ายวัง เดี๋ยวแวะทานก่อนแล้วเรามาเดินต่อกันเนาะ <laughs> อากาศถึงแดดจะแรงนะครับ แต่ว่าไม่ร้อนนะครับ ลมเย็น ลมพัดเย็นสบายเลยนะครับที่นี่
อืม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เราเดินตึกไหนเสร็จแล้วบ้าง
เอามาหนึ่ง
หนึ่งปิดปรับปรุงสองตึกแดงสาม
ปรุงเราเดินสองแรง สิบสองเรียบร้อย
แล้วเราก็ออกมากลับออกมาจากข้างนอก โอเค ขอบคุณครับกลับด้าน
ขอบคุณครับ
<laughs> มีคนไม่ไหวกับอากาศ ไอติม รสกาแฟ
โดนยึดไอติมไปชิม ทำไมชิมหลายคำจัง
อื ขึ้น
เอามาเลย
ข้าวเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปอาคารที่เก้าอยู่ไกลไหมไม่ไกลอยู่ไหนอยู่นี่ ข้างหลัง ข้างหลังร้านอาหารชื่อ อาคารชื่อเจ้าพระยายมราช
Memorial Hall Memorial Hall
Memorial Hall ปะ โอเค ออกจากร้านอาหารมาก็ขวานี่เลยครับปะเขางดถ่ายวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะลงรูปไปให้ดูต่อพอเราขึ้นไปข้างบนปุ๊บอ้าวเข้าไม่ได้ ทำไมเข้าไม่ได้บอกสิ
ปิดจ้ะ
ปิดจ้าเดี๋ยวเราไปอาคารห้าต่อนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งเดินชมพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ตัวนี้อยู่ในพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับผมเอาจริงๆคือเราอยากถ่ายคลิปนะแต่ว่าภายในอ่ะเขาไม่ให้ถ่ายคลิปถ่ายได้เฉพาะรูปแล้วก็ห้ามใช้แฟลชด้วยเพราะฉะนั้นในในทริปนี้ส่วนใหญ่เราจะมีแต่รูปนะครับใครที่อยู่กรุงเทพหรือใครที่จะมาเที่ยวกรุงเทพอะเนาะ
พิพิธภัณฑ์
one day trip นะครับใน 1 วันมาเที่ยวที่นี่ได้เลย
ติดกับธรรมศาสตร์เลยอ่ะ
ติดกับประตูใหญ่ นี่อันนี้คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เนี่ยครับ
จริงๆแล้วแผนเราเนี่ยคือทั้งวันน่ะจะเดินไปนู่นค่ะพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้ววัดโพอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเอิญว่าพอลงมาจากรถมาเสร็จเจอพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติที่เขามีงานจัดแสดงอยู่พอดี ก็เลยโฉบเข้าไป
ใช่ เราก็เลยแวะเข้าไปเลยพอแวะเข้าไป
ทั้งวันเลยทีนี้
ดูไปดูมาสักพักเจ้าหน้าที่จะปิดไฟบอกว่าอ๋อจะหมดเวลาแล้วค่ะ
รู้ตัวอีกทีสี่โมงเย็นแล้ว
ที่ต่อไปก็คือเราจะเดินไปตามโซนพระราชวังนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเดินไปถึงไหนกันเราจะเจออะไรกันต่อครับมา เดินมาเรื่อยๆเราจะเจอตึกแดงนะครับ
บอกว่าข้าง
ตึกแดงนี้ คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นี่ มันจะมีการก่อสร้างก็เดินตามตึกแดงมาเรื่อยๆ อ๋อนี่ทางไปพระบรมเขาสร้าง ปิดก็ต้องเดินออกทางด้านข้างเดินเข้าไปทางสนามหลวง โอ้ยกระลอกกระลอกกระลอกนู่นนู่นนู่น กระลอกกระลอกตอนนี้เราถึงที่สนามเหลืองสนามหลวงแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวขจีเราเจอกระรอกอยู่หนึ่งตัวเฮ้ย อย่ากระโดดนะ นี่ เราเจอกระรอก ให้อ้อ
พี่น่ารักจัง
เมียวเมียวเมียว มันไม่ไปไหนเลยมันอยู่นี่มันไม่มีที่ไปแล้วมันหนีไม่ได้ นี่ครับที่เห็นตรงหน้าตึกสีขาวจะเป็นศาลฎีกา อืม แล้วตัวนี้ก็จะเป็นพระบรมมหาราชวัง นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อ นี่เรากำลังจะเดินไปหาสถานที่ต่อไปในทริป One Day in Bangkok ข้างหน้าคือพระบรมมหาราชวังนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อที่ศาลหลักเมืองอยู่ตรง พูด
ขาวขาวขาว
นี่อยู่ตรงนี้ขาวๆนี่ครับศาลหลักเมืองเห็นไหมอ่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ไป บรรยากาศดีมากคนไม่เยอะเลยครับวันนี้ไม่รู้ว่าเขาไม่มาหรือเขาไม่ให้เข้า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เหมือนมีภารกิจพิเศษอะครับ
อ๋อ
สองปีอะเนาะ
เออวันจักรีน่าจะมีงานสถานนี้
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ คาดว่าน่าจะเดินไปทางศาลหลักเมืองไม่ได้เราก็เลยเปลี่ยนแผนโดยการเดินย้อนกลับมาแล้วก็จะเดินไปที่อุโมงค์เป็นอุโมงค์ทางลอดครับ เราเดินไปแล้วเราก็เดินมานะครับ เราเดินมาจากทางด้านนู้นแล้วเราก็เดินกลับมาทางด้านนี้ เราเดินมาทางด้านข้างตึกแดง นะครับนี่ เดินมาซอยด้านข้างตอนนี้เรากำลังจะเดินไปด้านข้างเพื่อจะทะลุไปเป็นการเดินที่เราไม่มีแผนหรอกเราก็เดินไปเรื่อยๆแหละไปโผล่ตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นนะครับตรงไหนไม่ให้ไปเราก็ไม่ไปถ้าเขาให้ไปตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นก็ปรับเปลี่ยนแผนไปเรื่อยๆเอาจริงวันนี้เราก็ไม่ค่อยเห็นคนมาเที่ยวเนาะไม่ค่อยเห็นคนเดินด้วยมาเที่ยวน้อยมากเงียบมากจนเรางงว่าเขาให้เข้าหรือเปล่า
ดีนะไม่มีคนเลย
<laughs> ด้านหน้าเราใกล้จะทะลุแล้วครับเราก็ข้ามถนนมา นี่ทางซ้ายเราจะเป็น มหาลัยศิลปากร มหาลัยศิลปากรเส้นด้านหลัง
คนจะมา
โซนน้ำแข็งชาประกัน หาน้ำ <laughs> หิวน้ำเลยตอนนี้ อยากกินน้ำ สมุนไพรนะ เจอแล้วครับทางลอดนี่
ตรงนี้เหรอ
ใช่อยู่เป็นทางลอดทางลอดใหม่
ร้านกาแฟนี่ไง Golden เค้กที่เรามา
เนี่ยเป็นทางลอดใหม่ที่เราจะไปเที่ยวกัน
ค่ะ
อ่าจะอยู่ทางหน้าร้าน Golden Place นี่ นี่เจอแล้วมา โอเค
เดินไปทางนู้นดีกว่าทางนั้น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่เป็นท่าเรือนี่ ราชนาวีสโมสรนี่ ครับ เนี่ยครับทางลงทางลอด เจอแล้วนี่ทางลอด อ่ะเดี๋ยวเราไปลงทางลอดกัน นี่
อ่าอุโมงค์มหาราชท่ามหาราช
อุโมงค์มหาราชเปิดแปดโมงปิดหกโมงอ่าโอเคยังลงได้
ปิดหกโมง
จะไปโผล่ตรงนู้นแถวนู้นน่ะที่เราจะไปตอนแรกอ่ะไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนเราไปเดินทางนี้ต่อครับ
อุโมงค์
อุโมงค์มหาราช วนไปแล้วครับ
ด้วยเนาะ
ใช่อุโมงค์นี้เปิดแปดโมงปิดหกโมงใครจะมาก็ดูเวลาด้วยนะครับผม นี่ โมง ครับ มา นี่เรามาเดินแผนผัง โอ้ เรารู้สึกเป็นเกียรติมากเรามาเดินอุโมงค์ตอนนี้
มีแต่เรา
คือคือไม่มีใครแบบมาเดินเลยนะครับเหมือนมีแต่เราส่วนตัวมากมีเจ้าหน้าที่ต้อนรับ
เจ้าหน้าที่คอยเตือนตลอด
คอยต้อนรับเตือนตลอดว่า
ห้าม ออกไม่ได้
ห้ามขึ้นห้ามออกแต่ว่าเที่ยวข้างล่างได้ นี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีรูปมีป้อม อ่าข้างล่างก็จะมีป้อม อ่า เป็นป้อม นี่ก็จะเป็น ประวัติศาสตร์ต่างๆ ป้อมกำแพงเมืองเนี่ย เนี่ยครับ อืม
ตรงป้อม
กำแพงเมืองอ๋อตัวนี้ก็จะเป็นทางเดินที่ว่าตรงเนี้ยเดินตรงไปเราจะทะลุข้างบนนะครับ
ตรงเมื่อกี้
ที่เป็นส่วนของเมื่อกี้
ที่ตรงข้ามกับ Golden Place เมื่อกี้
เอ่อเป็นส่วนของข้างๆพระบรมมหาราชวังนะครับตรงนี้ข้างล่างก็จะเย็นมีแอร์ถ้าใครมาเดินเที่ยวแถวพระราชวังร้อนๆอยากพักผ่อนก็ลงมาพักข้างล่างได้ก่อนนะครับตรงนี้ก็คือทางเดินขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ตอนนี้ขึ้นไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่ในอุโมงค์ทางลอดเราไม่สามารถเดินขึ้นได้รู้สึกเป็นส่วนตัวมากเลยเพราะว่าไม่มีใคร <laughs> มีแต่เรากับ
พี่ก็
มีแต่เรากับ
กับเจ้าหน้าที่
กับเจ้าหน้าที่ตอนนี้ขึ้นไม่ได้
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเรากลับทางเดิมนะครับ เรากลับทางเดิมแล้ว จะ ทางเดิม เรากำลังจะเดินกลับขึ้นไปทางเดิมนะครับ ทางนู้นไม่ให้ขึ้น เนื่องจากว่าเป็นฝั่งของ เอ่อ พระบรมมหาราชวังเนาะ เรารู้สึก วี ไอ พี มากเลยอะ <laughs> รู้สึก วี ไอ พี มากเลยอะ เออ เรากลับขึ้นไป มีห้องน้ำ แตนแตนแตนโผล่ที่เดิม <laughs> นะครับ โผล่ มาโผล่ตรงท่าช้าง
ก็สวยอยู่นะ
ท่าเรือ นี่ไง ท่าเรือโดยท่าช้าง ถึงแล้ว เสร็จแล้ว ท่าเรือสวยนะครับ น่าจะทำใหม่นะครับ เพราะตอนนั้นจำได้ว่าที่เคยมายังก่อสร้างอยู่ นี่ นี่เป็นรอบๆท่าเรือ นี่ ถ้าใครจะมาเที่ยวที่พระบรมมหาราชวัง หรือโซนวังเนาะ จะนั่งเรือมาก็ได้นะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง นั่งเรือมาลงที่ท่าช้าง ก็จะมาขึ้นท่าที่ตรงนี้ นี่คือทางเรือ ตรงนู้นนะครับ จะเป็นตึก เอ่อ โซนโรงพยาบาลศิริราช
ไปนั่งเรือกลับก็ได้แล้วเนี่ย
อืม ต่อไปแล้วเราจะเดินไปหาคาเฟ่กินกัน เพราะตอนนี้ไม่ไหวแล้ว หิวน้ำมากเลยอ่ะ หาน้ำกินกันก่อน โอเคไป
ตาลอยแล้วเนี่ยหิว
ไป
มา
ไป
อะ
ไปสิ ไปแล้ว
ไป
โอเค ไป บึ๊บ นี่ครับ เราเดินมาจากฝั่งนู้น แล้วเราก็เดินเลียบพระราชวังมาเรื่อยๆ นะ นี่ แล้วเราก็จะเดินไปที่ตรงนู้นท่าเตียนนะ น้ำแล้วก็กาแฟกินนะ
คุ้มไหมที่เดินไกลขนาดนี้
<laughs> เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆนะครับ กินบรรยากาศเข้าไป ราชนาวีสโมสร
วัดโพปิดหรือยังเนี่ย
โอ้
จะแวะวัดโพซะหน่อย
ไหนดิ
นี่คนเขาทำอะไร
ตรงนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ย เขาลงพิธี ท่าราชวรดิต
วรดิต
เมื่อก่อนมีหลายตัวเลยวันนี้ใส่ร้อนไม่ลงมา
เขาไม่กลัวคนเลยนะคะ
เขาชินเมื่อก่อนนักท่องเที่ยวก็เลี้ยงแบบนี้
ไม่หนีเลย
ไม่หนี อันนี้น่าจะเชื่องมากพวกเนี้ยจริงๆม่อนมาให้นี่กินอัลมอนด์
โอ้ยเรา
จะกินส้ม
กินส้มสงสัยร้อน
ใช่
โอ้โหกินตะเกียงเลย
เนี่ยเกลี้ยงเลยล่ะ
ของดีไม่กิน
ใช่กินอัล
อัลมอนด์ของดีไม่กินกินแต่กินส้ม
อัลมอนด์ไม่กิน ส้ม เนี่ยแล้วดูให้อันใหม่ก็ไม่กินอ่ะ
โอ้โห โอ้โหเธอ
ถ้าจะร้อนอ่ะ
อ่ะไปแล้วไปแล้ว
เธอลงมาก่อน เอาไปฝากเอาไปฝากเพื่อน
เดินมาเรื่อยๆเราจะถึงท่าเตียนแล้วครับเอาจริงๆคือไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเหมือนเราเดินกันอยู่สองคนนะ
ใช่
แล้วก็มีตำรวจคอยอารักขาเต็มเลย เราจะโดนอะไรไหมเนี่ยโอเคไปเดี๋ยวเราไปร้านกาแฟกัน
ค่ะ
นี่ท่าเตียน ท่า ตรงนี้จะเป็นท่าเตียน มีห้องน้ำ ไว้บริการท่าเรือไหมตรงนี้ โป๊ะท่าเตียนนี่ครับเป็นท่าเรือ นี่ท่าเรือที่คลาสสิก ใครจะมาลงท่าเตียนหรือจะมาขึ้นเรือที่ท่าเตียนก็คือต้องมาตรงโป๊ะนี้นะครับ อู้ลมเย็นมากเลยอะ ลมแรงอะ โอ้โหลมแรง ลมเย็นดีด้วย ท่าเตียน ถ้าเราจะไปลงเรือคือเราต้องซื้อตั๋วที่ตรงนี้ ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราค่อยเดินผ่านเข้าไปขึ้นเรือ นะครับ นี่ เราไปหากาแฟกินกัน ทะลุกัน ศาลา รัตนโกสินทร์
อ๋อร้านอาหารที่เห็นวิววัดอรุณ
ร้านอาหารนี้จะติดแม่น้ำเห็นวิววัดอรุณ ว้าวัดโพ
เราเข้าไปวัดโพไหมหรือจะไปคาเฟ่กันคาเฟ่ก่อนดีกว่าหิวด้วย
เราทะลุมาเจอวัดโพแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าเรามาหาน้ำหาท่ากินก่อนนะครับจริงไม่ใช่ทางเดินหลักหรอกทางเดินหลักอ่ะมันอยู่ทางนู้นน่ะเราต้องเดินถนนใหญ่มาทางนู้นเนาะแล้วก็เดินมาทางนี้ แต่ว่าจริงๆมันทะลุกันได้ ได้นะ ตรงนี้เป็นวัดโพ วัดโพแล้วครับ ตรงนี้เป็นวัดโพ อันนี้ก็เป็นอีกซอยหนึ่ง
ที่ร้านฮาเตียน
แล้วเรามาร้าน
ฮาเตียน
ฮาเตียน นี่ครับ
แมคคาเดเมีย
อ่าแมคคาเดเมีย
ชีสแมคคาเดเมียชีส
ออกมาจากร้านกาแฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปดูตรงท่าเรือกันว่าจะสามารถเห็นวิวอะไรหรือจะถ่ายรูปได้ไหม ท่าเรือ โอ้ ทุกคนสวยมากวัดอรุณ เนี่ยครับ บรรยากาศตอนเย็นตรงท่าเรือ นะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกเลย ท่าเรือ สวยมากเลยครับ โอ้สวยวิวสวยอ่ะ เรือเราเนี่ย อืม เดี๋ยวเดินลงไปถ่ายรูปกันข้างล่างไป เราจะลาคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ด้วยวิวแม่น้ำเจ้าพระยากับวัดอรุณ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ